ครับมื้อนี้มาทำงานอีกคือเก่ากำลังจะกลับบ้านก็แจ้งข่าวดี
โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวที่เอฟ
ครับ สำหรับ ผู้ที่
ดีสามสองห้าศูนย์เอฟ
มีสปก นะครับ
ดีสามสองห้าศูนย์ซึ่งจะออกเดินทางไปยังขอนแก่น
มื้อนี้รัฐบาลจะเปลี่ยนสปกให้เป็นโฉนดให้กับพี่น้องประชาชน
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องค่ะโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลขสามสิบเอ็ด
นะครับ อ่าสปกเปลี่ยนเป็นโฉนดจังไหนนั่นนะครับ ก็มีอยู่หลายหลักเกณฑ์
Attention please, attention, this is a final call for Air Asia flight F D three two five zero
หลักเกณฑ์ แรกก็คือ ผู้ที่ได้ รับส ปกตั้งแต่ต้นอยู่ แล้วเนี่ย ก็จะได้ โฉนดทันที
F D three two five zero bound for Khon Kaen.
นะครับ ส่วนผู้ที่ได้รับ มรดก
Would all remaining passenger please proceed at gate number thirty-one.
นะครับก็ จะได้เป็น เกรดบี ก็จะได้รับโฉนด
Gate number thirty-one immediately.
ส่วน ผู้ซื้อผู้ขาย
Thank you.
นะครับซื้อมาดนปานใดแล้ว นะครับได้ทำประโยชน์บ่ อันนี้จังคอยไว้อีกเทื่อนึงแต่ว่าต้องมีหลักเกณฑ์ก็คือ พี่น้องต้องซอยปลูกต้นไม้ในทีนะครับอย่างหน่อยไร่ละสิบต้น นะครับอันนี้คือ การที่จะ เปลี่ยนจากสปกเป็นโฉนด ส่วนอีกอันหนึ่งคือที่สคหนึ่ง นะครับเปลี่ยนเป็นโฉนด
นกอาสวัสดีค่ะ
ที่รกร้างว่างเปล่า
สายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่
เปลี่ยนเป็นโฉนด
ดีดี
นะครับ
สามศูนย์ศูนย์
อันนี้ก็จะ เร่งรัดเหตุให้กับพี่น้องประชาชน
ดีดีสามศูนย์ศูนย์ ซึ่งจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานี
นะครับแต่ว่าทุกพื้นที่นั่น ฝากพี่น้องไว้ครับว่า
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารกลุ่มสุดท้ายที่ใช้นามว่า
ให้ปลูกต้นไม้ ให้ปลูกต้นไม้นะครับนะ
คุณพิจักร
นะครับไม่มีคา
คุณลัลิตา
ห้าสิบสองชนิดนะครับในที่ดินของเขานะครับ
คุณวัทยา คุณวีรพัฒน์